สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้เรามีรถรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมาแนะนำกันอย่าง Suzuki Fronx 2026 ซึ่งเป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยและฟีเจอร์ที่น่าประทับใจมากมาย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ภายนอกของ Fronx 2026 ซึ่งต้องบอกเลยว่า Suzuki ได้ออกแบบมาอย่างโดดเด่นจริงๆ ด้านหน้าจะมีกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่มีลวดลายตาข่ายสีดำเงาสุดหรู ไฟหน้าแบบ LED ที่มีดีไซน์คมกริบดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากส่วนกันชนหน้าออกแบบมาแบบสปอร์ตพร้อมกับช่องลมที่ช่วยเพิ่มความดุดันให้กับรถ จุดเด่นอีกอย่างคือหลังคาสองสีที่ทำให้รถดูมีมิติและสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะสีส้มกับดำที่คอนทราสต์กันอย่างสวยงาม ด้านข้างของตัวรถจะมีเส้นสายที่ไหลลื่นตั้งแต่หน้าไปจนถึงท้าย ล้อแม็กขนาดใหญ่ที่มีดีไซน์สปอร์ตช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับรถได้เป็นอย่างดี ด้านท้ายของรถก็ไม่แพ้กันมีไฟท้าย LED แบบเชื่อมต่อกันที่ดูโมเดิร์นมากพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านบนที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถ มีให้เลือกหลายสีด้วยกันอย่างสีเทาเข้ม สีขาวมุก สีฟ้า และสีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ของ Fronx เมื่อเราเปิดประตูเข้ามาด้านในก็จะพบกับห้องโดยสารที่ออกแบบมาอย่างทันสมัยและใช้งานง่าย แผงหน้าปัดตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพดีที่สัมผัสแล้วรู้สึกได้ถึงความพรีเมียม มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ตรงกลางที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้เราสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก พวงมาลัยหุ้มหนังแบบ D-cut ที่ถือแล้วรู้สึกดีมากพร้อมกับปุ่มควบคุมต่างๆที่ครบครันเบาะนั่งหุ้มด้วยผ้าคุณภาพดีที่นั่งสบายและรองรับร่างกายได้ดีเยี่ยม เบาะหน้าสามารถปรับได้หลายระดับและมีที่พักแขนตรงกลางด้วย พื้นที่ด้านหลังก็กว้างขวางพอสมควรสำหรับผู้โดยสาร2คน มีช่องแอร์ด้านหลังที่ช่วยให้อากาศเย็นทั่วถึง ระบบปรับอากาศแบบออโตเมติกที่ทำงานได้ดีมาก ท้ายรถมีพื้นที่เก็บของที่กว้างขวางพอสำหรับกระเป๋าเดินทางหรือของใช้ต่างๆ และยังสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีกด้วย ระบบเสียงคุณภาพดีที่ให้เสียงชัดเจนและทรงพลัง มีพอร์ต USB หอลายจุดสำหรับชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ในส่วนของราคานั้น Suzuki Fronx 2026 คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และรุ่นท็อปอาจจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้มากในกลุ่ม SUV ขนาดเล็ก โดยราคาจะขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมต่างๆที่เลือกซึ่งถือว่าคุ้มค่ากับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ได้มาอย่างแน่นอน Suzuki ยังมีโปรโมชั่นพิเศษและแพ็กเกจการเงินที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่สนใจอีกด้วย มาถึงสมรรถนะของรถที่หลายคนรอคอย Suzuki Fronx 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 1.0 ลิตรเทอร์โบที่ให้กำลังแรงม้าประมาณ 100 แรงม้าและแรงบิดสูงสุดที่ 150 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดหรือเกียร์ธรรมดา 5 สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลและรวดเร็ว การขับขี่รู้สึกได้ถึงความกระฉับกระเฉงและตอบสนองดีมาก เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องขับขี่หยุดหยุดไปไปอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 18-20 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากสำหรับรถ SUV ระบบกันสะเทือนปรับแต่งมาได้ลงตัว ทำให้การขับขี่นั่งสบายแม้จะผ่านถนนที่ขรุขระ ระบบเบรกทำงานได้ดีมีความแม่นยำและหยุดรถได้รวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่หลายอย่างเช่น ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนการออกนอกเลน และระบบตรวจจับจุดอับสายตาที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ สรุปแล้ว Suzuki Fronx 2026 เป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่มีทุกอย่างครบครันทั้งดีไซน์ที่สวยงาม ห้องโดยสารที่สะดวกสบายราคาที่เข้าถึงได้และสมรรถนะที่ดีเยี่ยมเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถ SUV ที่ใช้งานได้หลากหลายทั้งในเมืองและนอกเมือง ถ้าใครสนใจแนะนำให้ไปทดลองขับดูที่ศูนย์ซูซูกิใกล้บ้านคุณเลยครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ